เอ๊ะ มีแวว ใช่ปะ อุ๊ย อีนั่น ไปค่ะไม่กลัว อุ๊ย อะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยน้ำ
โอ้ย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 น้ำโอ้ยโอ้ย
นี่เล่นแรงพี่อย่าเล่นแรง
มาเลย
อุ๊ย ดาบ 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 ตก ตก
โอ้ย
นี่ก็โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ อยู่กับคิมคุงคนเดิม ซึ่งวันนี้ทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดอกไม้มาต่อต้านมนุษย์ ซึ่งดอกไม้ที่เราแบบเผลอไปเหยียบไปถุยน้ำลาย แล้วก็แบบไปถอนมันเล่น วันนี้มันต่อต้านมนุษย์ มันจะเป็นยังไงนะ โอเคนั้นเราไปดูกันเลย ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับช่อง
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะคะผมสวัสดีครับ
ใช่ คือไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมาก แล้วก็เจ้าของช่องนี้หายไป 3 เดือนได้มั้ง 2-3 เดือน 4-5 เดือนได้ <chuckles>
เอออันนี้ ยิมหายไปนานส่วนนี่เล่นโลเพ
อันนี้ได้โลเพส่วนนี้คือหาย คือ2นิ้วหายเลย โอเคทุกคนนะ
หายหาย หายเก่ง
ซึ่งเรามาดูไอเทมของเราว่าเราจะใช้อะไรไปสู้กับมันบ้างทุกคนนะ นี่ก็เป็นของนะ ซึ่งก็จะเป็นแบบดาบเพชรนะ ซึ่งคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เอา Netherite มา ก็มันโกง แต่ถามว่านี่โกงไหม ก็นิดนึง ก็ดีกว่าไปเอาเกาะเหล็กไปสู้กับมันน่ะ
เอา
ใช่ปะ
ก็จริงถูก ใช่
ส่วนแอปเปิลทองนี่ก็มีแค่6อันพอนะ เพราะแบบมันจะโกงเกินเนี่ย Golden Apple ก็2อัน จุดที่ไอ้ดอกไม้ตัวนั้นมันอยู่ก็จะอยู่ลึกลงใต้ดินนะ คือเราทำสัญลักษณ์ลงไปแล้วว่า มันอยู่ใต้ดินนะ ก็วิธีการตามหาก็ใช้ดอกไม้ในการนำทาง ซึ่งตอนนี้ก็มันอยู่ตรงนี้ก็ปักไว้ โอเค ประมาณนั้นนะ
โอเคนั้นก็เราเตรียมตัวกันไปเลยคิม
นี่ก็ อาหาร มี Ender Pearl ด้วยนะ เอาไว้แบบวาร์ปหนีอะ feel แบบวาร์ปหนี
วามหนีวามหนี อีก
อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ มีโล่ให้ด้วย นี่ เอาใช้ไงวะ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน อ๋อ นี่ไง คลิกขวา โอเค ทุกคนไป
ขวาสิ
มดไป เราขุดกันเลย ซึ่งมันก็อยู่แถวๆนี้แหละ อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่แถวนี้แหละ
ไป ไป แต่ตีเรานี่แหละไป
เอาจริงนะ ก่อนอัดคลิปนี่คือหาค่อนข้างจะนานมาก ไอ้ถ้ำดอกไม้เนี่ย
ใช่
ลองเปิดโหมด Spectator หา นี่ดูดิ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการอัดคลิปอะเนาะ
จริง คือถ้าถ่ายไปคือหาไปด้วยนี่คือบอกเลยว่า ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแน่อะ เป็นชั่วโมงอะตัดกันตาแหก
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ขุดไม่ค่อยกล้าขุดดิ่งเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นทางที่ คือไม่รู้ว่าเราขุดไปแล้วจะตกหรือเปล่านะ มันเป็นสูงๆอะ
ก็จริง โอ้ยเจอน้ำน้ำไม่ตกไม่ตกไม่ตกแต่เจอน้ำ
โอ้ยเจอน้ำอ่ะ โอ้ยขุด ไหนวะ
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
อุ๊ย อุ๊ย แต่ว่าขาดอากาศหายใจนะเดี๋ยว โอ้ my god อือ หลบดีกว่า มีบล็อกให้ด้วยนะ เวลาขุดมาเจอแบบนี้ ขึ้นไปก่อน เอ้า หาทางไม่เจอ อือโอเค เออหาจุดที่มันไม่มีน้ำดีกว่าโอ๊ย
ไอ้ยาย
โอ๊ยโอเค โอ้มันเจอน้ำฉ่ำเลยตรงนี้ ปิดนี่มดเอ๊ยตะขุดตามฉันมาก็ได้นะตรงเนี้ยมัน
น้ำแล้ว
โอ๊ยเจอน้ำอีกแล้ว
ตรงนี้ไม่แต่น้ำ
โอ้ไม่
น้ำแล้ว
น้ำ อยากได้ที่ที่มันไม่เจอน้ำ แต่ก็ถ้ำอะเนาะเข้าใจมันต้องมีน้ำ เออนี่โอ้อุ๊ย มดมันเจอถ้ำอะ
เนี่ย
โอ้ โอ้ โอเคเหมือนว่าเราจะเจอ อุ๊ยแต่ตรงนี้มีดอกไม้ด้วยแต่ทำไมไม่มีมอสอะ มีแต่ดอกไม้ที่มัน แปลกๆแฮะ <chuckles>
นั่นดิ
ขุดลงดีกว่าขุดลง อุ๊ยเจอน้ำแล้ว อือ <chuckles>
ลื่นตกต้นลื่นตกเจอน้ำเหมือนกัน
โอ้นี่ไงเฮ้ยนี่ก็มีทางออก นี่คือเราต้องเจอน้ำจริงๆเหรอ มันต้องเจอน้ำจริงๆเหรอจริง
ใช่ใช่อะ ลองขุดไปก่อนลองขุดไปก่อนเจอน้ำปะ
โอ้ขุดเจอ
น้ำโอเค
เออไม่ได้เอายากัน ไม่ได้เอายาหายใจใต้น้ำมาเนาะอุ๊ยเจอแร่ตรงนี้ว่ะ
แหละ
Amethyst ตองแตงตองแตงอุ๊ย อ๋อนึกว่า
โอ้ยโทษ
โอ๊ย
นี่
โอ๊ย
โอ้ยโทษโทษโทษ
อุ๊ยเจอดิน มันมีดินตรงนี้
ได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย ต้องมาบีต้องมาบีโอ้
อุ๊ยมด
โอ้
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีแววตรงนี้มีแววเห็นเลือดเปล่า
คิดเหมือนกันใช่ไหมคิม เห็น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  กำลังดิ่งลงไป
เอ๊ะกลัวว่ะขุดเป็นบันไดดีกว่าเดี๋ยวตกไปตาย เดี๋ยวตกไปตายแน่บอกเลย เจอเลือดมันแล้วแต่ว่าไม่เจอตัวมัน เมื่อกี้เจอเพชรน่าจะขุดดิ่งไปน่าจะไม่ใช่แล้วน่าจะเจอ Bedrock
อืม
โอเคขุดไปตรงนี้ Oh my god จะเจอไหมโอ้ฉันเจอหินฉันเจอดินเขียวๆเอ๊ะมีแววใช่เปล่า
โอเค
อุ๊ย โอ้โอ้โฮ มด อีนั่น ไปค่ะไม่กลัวอุ๊ยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
อุ๊ยๆๆน้ำ
โอ้ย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 น้ำโอ้ยโอ้ย
อุ๊ยอีนี่ อ๊ายอุ๊ยมดมันจะมีสัญลักษณ์บนพื้นมันจะมีหนามออกมาเป็นม่วงๆแกนี่เห็นไหมม่วงๆแบบเนี้ย
เห็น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 
อุ๊ยอีนี่อีนี่เล่นแรงอุ๊ยอย่าเล่นแรงกับพี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มาเลย
<chuckles> พี่อย่าเล่นแรงอุ๊ยดาบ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 ตกดาบตก
โอ้ย
นี่เอามาดิมาดิยิงมันยิงมัน
โอ้ย
อุ๊ยมันยกวักแล้วค่ะมันยกวักแล้วค่ะ โอ๊ย <chuckles> มันยกหวักแล้วมันยกหวักแล้วนี่ยิงเอาดิ
โอ้ยหนีทัน
ลุมลุมลุมต้องลุมต้องลุมมันอุ๊ย <chuckles> นี่อุ๊ย มดอะไรอะมันอุ๊ยอ๋ออุ๊ยมันอุ๊ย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 
มันเป็นเฟสเป็นเฟสเป็นเฟสโอ้ย
คุณพี่อย่าแรง นี่เป็น carry มาดิ
โอ้ย ว้ายว้าย
carry
โอ้ย
จะเป็น carry อุ๊ยมดมันอุ๊ยมัน heal มัน heal มัน heal เหรอ
ฮิว
มัน heal เปล่า
ทุบทุบออกทุบทุบออก
อุ๊ยมดมันปาอุ๊ยมดระวังนะเป็นพิษเปล่านั่น
พิษพิษพิษน่าจะพิษน่าจะพิษสีเขียวน่าจะพิษ
มดมดพิษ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 
คุณอยู่คุณอยู่คุณอยู่ เป็นไม้เวทเลยโอ้ย
อือ อืออุ๊ย Assassin เฮ้ย ว้าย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  อุ๊ยอีนี่อีนี่โอ๊ย
ดูที่พื้นดูที่พื้นโอ้ยเกือบไปโอ้ย
อุ๊ย อุ๊ยมันไปไกลจังวะ
เกือบได้โดน
ตีไม่เข้าเหรออุ๊ยมันตี <chuckles> อือ
โอ้ยโอ้ยอีต้นไม้เวทเอ้ย
นี่ยิงข้างหลังนี่ยิงข้างหลังนี่เล่นหลังเล่นหลังเล่นหลังมัน เล่นหลังมัน อุ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเออติดพิษโอ๊ยมดโอ๊ย อือติดพิษติดพิษ
ถอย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 
อืออือ อืออีนี่เล่นแรงอะ
มันหิวตัวเองมันหิวตัวเอง
อ๋อมัน heal อุ๊ยมัน heal อีกแล้วอุ๊ย บ้า อุ๊ย อีนี่ไม่ต้อง heal อุ๊ยมดมันโอ้โฮมดไม่มีกรงด้วย
ไอ้กงรู้รู้รู้ขุดอยู่ขุดอยู่ เฮ้ยโอ้ยโดนเอ็ดอ่ะ
เออเออได้ๆๆๆเอาไว้เล่นเหรอ
มันยัง
นี่โอ้มันยกหวักแล้วมันยกหวัก
มีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่
อย่าลุกอุ๊ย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  Golden Apple ต้องมาแล้วแหละแบบนี้ไม่ไหวจริง อุ๊ยนี่เล่นมานี่ไม่ได้ใช้แอปเปิลทองนะอุ๊ยแต่สู้มันพอไหวอยู่นะแต่ว่า มาดิมาดิ
จ้าตา
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ขอลาขอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันพื้นโอ้
ผีไปหนึ่ง
เต็มอะ
ขอลาหน้าไปผีไปหนึ่ง
โอ๊ยแกมันปาใส่ฉันอุ๊ย หลบได้ไหมอุ๊ยโอเคหลบได้หลบได้อุ๊ยมดมันยิงระยะไกลอุ๊ย skill อะไรเนี่ย มดมันยิงระยะไกลด้วยว่ะ อุ๊ย มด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 
มันเล็งแต่แกว่ะ
เออทำไมเล็งแต่ฉันน่ะ
ฉันชิวเลย
ไปเล็งมดดิ มดไปตีมันดิ ฉันตีแต่มันไงฉันมัน
ฮิวฮิวฮิวมันฮิวมันฮิว
อยู่แล้วอุ๊ยนี่ อีนี่มัน
โอ้โหโกงเยอะจังวะ
เออเอาขวานไปอุ๊ย โอ๊ย โอ้โกงรำคาญโกงอ่ะ
โอ้ย
เอาจริงเราต่อบล็อก
กินมาเลยแต่ฉันเล่านี้
ต่อบล็อกไปตบก็ได้ต่อบล็อกไปเออ
โอ้ยลิงมาลิงแต่ฉันจริง โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณพี่ลิงลิงอีคิมมั่งเอ้ย เฮ้ย
อุ้ยมดมันอุ้ยอุ้ยมดมันยิง มันยิงฉันไปอะ
ฉ่ำเลยไม่ฉ่ำเลย พี่ฮิวยังไม่หมดเลยตอนเนี้ย
โอเคเก็บแล้วเก็บแล้ว นะ นี่ อุ้ยง่ายไปปะเนี่ย
เกลียดพูดอย่างไงเกลียดพูดอย่างไง
ง่ายไปปะอุ้ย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  มาดิมาดิ มาดิมาดิ อือ อุ้ย อือยิงตรงฐานมันตรงนี้ อุ้ย <coughs> อุ้ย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 เดี๋ยวเจ๊ใจเย็นเอาเป็นทองดีกว่า อุ้ยจะจบเกมนี่แต่ยังไม่นี้เลยอ่ะอ๋อตายแล้วเหรอ
จบแล้ว
คือ
มัดเดอะ
ตายง่ายปะ
ง่ายจัง
ตายง่ายไปปะเนี่ย
ง่ายจัง
อุ้ยได้อะไรอ่ะอุ้ยดอกไม้เหรอ
ได้เลย ลงมาแล้ว
นี่ได้ม่วงๆมาด้วยอ่ะ
ไหนคนหน่อย
เนี่ย <coughs> อุ้ย คริสตัลฟูดกูได้แก้วมังกร มด
งั้นเก็บมันก่อน
แต่ว่านี่ฉันตบกันมันเพื่อมาเอาแก้วมังกรเหรออุ้ยกินได้ด้วย <chuckles> มดกินได้ด้วย
เออ
งงมาก
เออว่ะกินได้
คลิปสั้นไปปะ
แต่ไป น่าตบว่าต่อไปเลยไหม นอกจากตัวนี้ก็ยังมีตัวอื่นอีกไม่ใช่หรอถ้าจำไม่ผิด
ก็ใช่เอ้ยแต่ไว้ EP 2ไง นี่แก้วมังกร ก็กิน
ง่ายมากเลยอ่ะ
ง่ายจริง ไม่คาดคิดว่าจะง่ายคิดว่ามันจะยากอ่ะ ที่ไอเทมที่เราเอามามันโกงแบบปะเนี่ย
อืม
จบคลิปปะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็โอเคทุกคนคลิปนี้สั้นเกิน
เดี๋ยวนะไอ้นี่มันทำอะไรได้ไหมคนหน่อย
ไม่แน่ใจทำอะไรได้ต้องไปศึกษามอดเพิ่มเพราะเราโหลดมาเพื่อตบดอกไม้นะก็โอเคทุกคนก็หากว่าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องฟีนิกซ์ด้วยนะเล่นแต่ roleplay รายนี้
เออ